หมูเล็กๆหอม
ใส่หอมแดงแล้วก็ข้าวคั่วขาดไม่ได้เลยนะฮะ
ค่ะแล้วก็ ข้าวคั่ว แล้วก็คนให้เข้ากัน
ถ้าไม่มีข้าวคั่วนี่จบ
เอายังมาท่านได้มีอย่างหนึ่งเลยล่ะ
อะไรอ่ะ
พริกคั่วเดี๋ยวจ้ะ
พริกป่นเหรอ
พริกป่น
อืม
นี่ไงกระปุก นั่นแหละนั่นแหละ
ว้ายนี่ขาดไม่ได้คือนี่นะจ๊ะ นี่ถ้าเราขาดนี่ก็ซ้ำบแมนลาบแล้ว
อืม
นี่ จัดไปนี่นะคะเผ็ดนิดนึง อืมสะเทือน
อืม
นี่ก็คือนะคะลาบนะคะจริงๆเราต้องมีหอมที่มันเป็นใบนะเสือเนาะ แล้วก็มีใช่ผักชีซอยๆ
ต้นหอมผักชีซอยๆเนาะ แล้วก็ใบสะระแหน่
ใช่ค่ะ
ครบเครื่อง
อันนี้เรา
มะนาวใส่แล้วบ่
ใส่แล้วค่ะนี่เดเห็นบีบใส่แล้วเป็นลูกเลย
อ๋อมะนาวนี่นะมะนาวใส่ไปแล้วลูกหนึ่ง
แล้วก็ใบสะระแหน่เนาะโอ้ยขึ้นฮอดบ้านไร่ภูหลวงเด้
บอกกำลังออกงามบ่
โอ้ยมันจนเออเท่าล่ะเพราะว่าไม่มีใครเก็บไง
อืม โอ้เสียดาย
กลับไปนี่ต้องตัดก่อน
แล้วเราต้องใส่ไอ้นั่นด้วยไหมไอ้ผงนัว
อืม เรียบร้อยแล้วค่ะ
ผงนัวใส่แล้ว
ค่ะ
น้ำปลาใส่ยัง
ใช่แล้วจ้ะ
น้ำปลาก็ใส่แล้วนะฮะ
เรียบร้อยแล้วนี่โอ้
ต่อไปก็เหลือแต่ชิมแล้วนะ
รออ่ะซื้อชิม
เหลือชิมนะฮะ
แล้วก็รอป้าอันนั้นทำแล้วก็กินกันล่ะ เป็นจังไดจางเข้ม เพราะมีหวามีจ่า <laughs> แซ่บโลด
มันจืดนิดนึง
ใส่น้ำปลาอีกไหม เนาะ จืดนิดนึงก็ต้องบอกนะเพราะว่าเราไม่ได้ชิมนี่
อืม พอแล้ว
มันสีเข้มแห้ง
แล้วก็
มะนาว
มะนาวอีกนิดนึง
มะนาวอีกนิดนึง
นั่นแหละอีก
ก็คือ
นี่ในลูกนี้กำลังเอาน้ำดีนี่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 
แว่นเดียวใช่ไหมอันนี้น้ำ
อืมนั่นแหละ
มะนาวก็มะนาวอันนี้นะมะนาวอะไรทำไมลูกโตแท้โอ้ยมันเป็นสมโพดปะเสือ
นั่นแหละ อืม นั่นแหละต้องใส่มะนาวหน่อย
ไม่หอมจ้ะ
มันจะได้หอมหอมนัวๆอืม
พอเนาะ ชูรสล่ะ
รสไม่เอาแล้ว
พอเนาะ
อืม
โอเค เมนูเช้านี้
บรรยากาศดี
เราไม่มีผักชีต้นหอมสะระแหน่ใส่นะฮะก็มีแค่นี้นะทุกคนนะ
เรียบร้อยค่ะ
อืม อร่อยแล้วแหละนะฮะ ง่ายๆนะครับ นะหมูอีก นะครึ่งหนึ่งนะฮะเราก็เอามารวนนะครับ การรวนหมูที่ให้อร่อยหอมนะฮะต้องใส่ซีอิ๊วขาวนะเหยาะลงไปนะทุกคน
มาโลดอยู่เลยอันเดียว
เอามาดิ
นี่นะครับ ต้องเหยาะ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 ซีอิ๊วขาวเพิ่มความหอมให้กับการลวนหมูนั่นเองนะ
อ๋อดูเค็ม
ไม่ต้องใส่เกลือไม่ต้องใส่น้ำปลานะฮะ
ใส่แล้ว เรากินอิ่มแล้วค่อยล้างจานนะ
อืม โอ้หอมจริงๆฮะทุกคนตอนนี้นะฮะ หอมไปถึงกกอกแน่แล้วนะฮะ
เอาเลยเนาะเอาเลย
คุณลุงคุณป้าน่าจะได้กลิ่นหอมของหมูรวนของเราแล้วนะฮะ
พอละเพราะมันสุกอยู่แล้ว
โอเคพอแล้วนะฮะเราจะไม่เอาน้ำมันนะฮะ
เราจะได้กินกันเร็วๆ
เราจะเอาเฉพาะหมูนะครับเท่านั้นนะฮะ น้ำมันน้ำมันเราจะใส่แค่นิดเดียวนะทุกคนนะครับแล้วมันจะตอนเรารวนมันก็จะมีน้ำมันออกมาด้วยนะครับ เดี๋ยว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 อันนี้คืออะไรป้าไทยบ้าน
อืม
เดี๋ยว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 
<laughs> เอออย่าเบิ้ง
เกิดอะไรขึ้นกับกุนเชียง
อย่าเบิ้งอย่าเบิ้งอายเขา
รู้แล้ว สงสัยมัวแต่อัพคลิปแน่เลย
<laughs> โอเค
เห็นไหม การเป็น YouTube เนี่ยฮะทำกับข้าวไปด้วยอัพคลิปไปด้วยนะฮะ
ไม่
ผลออกมาถึงเป็นเช่นนี้
อย่างนี้
โอ้ไม่มีใครเห็นไม่มีใครเห็นอย่าบอกใครนะ เอฟซีนะ
อย่าบอกใครนะ
รู้กันแค่สองคนนะพี่เสือกับป้าไทยบ้านนะ เอฟ ซี อย่าบอกใครนะฮะ โอเคนะครับ
อร่อย
<laughs> สวยแล้วนะครับ
อะไร
โอเคดูนะดูไม่แตกต่างแล้วนะฮะ
ได้เด้อสาว
โอ้ย อืมอร่อยจริงนะฮะ เป็นกุนเชียงจากร้านกาแฟกกอกของคุณกินะฮะ รีบวางโต๊ะก่อนนะครับ เอ๊ะเมื่อกี้พี่เสือกวาดโต๊ะแล้วหรือยังอ่ะเดี๋ยวขอกวาดใหม่นะฮะ เอากาแฟใครเนี่ยคือบอกกินเนี่ย เอาคือบอกกิน ยังท่านกิน อืม เอานี่ก็ตามจริงๆตามไปทุกที่เลย
นนพอได้ยินไหมว่าจะอาชีพ
เดี๋ยวเช็ดแป๊บหนึ่ง อ๋อจะได้นั่งสบายๆนะ เอฟ ซี อื้อหือเวลาเช็ดต้องระวังนะฮะ มือเราอย่าไปเกี่ยวกับตะปูนะครับ ไม่งั้นจะเป็นเรื่องเลยนะฮะ อืมทีนี้ก็นั่งทานข้าวกันได้สบายใจแล้วนะฮะ กับสองเมนูจากหมูเมื่อวาน <laughs> อันนี้แม่ออฟซื้ออะไรมาเนาะอ๋อขนมจีนนะฮะกับส้มผักเสี้ยนนะครับ อืม ก็แถมพริกให้ด้วยนะฮะ
เดี๋ยววันที่สิบหลังวันที่สิบสองหนูกลับกรุงเทพแล้ว
อืมกระติบข้าวบักเอฟโอ้โหยกแทบจะไม่ไหว โอ้โห อ่ะทุกคนพร้อมทานข้าวแล้วนะฮะ มาเด้อ เตรียมจานเตรียมช้อนมาเด้อ เอาทำอะไรอีก
จะกินชงกาแฟไว้กินข้าวอีก
เอากินกาแฟหลังข้าวเปล่า
อืม
อ๋อ พี่เสือก็ไม่เคยรู้นะฮะ
มันจะได้พูดเก่งๆไม่กินกาแฟมันพูดไม่เก่ง
อ้าวบอก
จริงๆจริงๆนี่คือเคล็ดลับของการพูดเยอะ
เหรอ อ๋อ อืมเคล็ดลับ
กินกาแฟพูดเยอะ
เอา แม่เอ่อป้าไทยบ้านเอาไอ้ก็นั่นมาหน่อย ฝาชีฝาชี ถ้ายังไม่กินต้องปิดไว้ก่อน อ่ะถ้าใครยังไม่กินก็ปิดไว้ก่อนนะฮะ ไม่งั้น
เอาปิดไว้ก่อน
อืม โอเค นี่ นี่นะฮะ เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ นะทางทีมงานของเรานะฮะ ยังไม่มีการกินอยู่นะฮะ นู่นนะนั่งอยู่กันนู่นนะฮะ นั่งคุยอะไรกันโน่นนะฮะ
จริงๆหนูพูดเรื่องจริงแต่พอคนคนอื่นไม่รู้นะแต่พอตัวหนู
อ่ะนี่ก็คือบรรยากาศล่าสุดนะฮะ ทุกคนเนาะนะฮะ อย่าลืมนะฮะ สั่งซื้อ ที พี Skin นะฮะ
นอกจากว่าไม่พูดที่หนู
ผ่านช่องเสื้อพาไปนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นครีมนะเซรั่มเจลล้างหน้าเจลอาบน้ำนะฮะ รวมถึงผลิตภัณฑ์อื่นๆนะฮะ ในเครือมันโอมโฮมซับนะครับ สีบัคทอนพลัสเบต้ากูแคนนะฮะรีอา ผลิตภัณฑ์ชามาดิพีลูทินเซตบายบ้างมีนะฮะผลิตภัณฑ์ยาสีฟันสมุนไพรเจนเฮิร์บนะครับ ลูทินแซดอ่ะพูดไปยังไม่รู้นะฮะมาดิพีทพูดไปยังนะครับอ่ะขอบคุณนะครับผมนะทักไลน์พี่เสือมาได้ตลอดนะฮะศูนย์หกหนึ่ง ห้าหนึ่งห้าแปดห้าสี่ห้านะฮะศูนย์หกหนึ่ง ห้าหนึ่งห้าแปด
สั่นมือสั่นอยาก
ห้า สี่ห้านั่นเอง เป็นไงฮะ โอ้ย
อยากกินแล้วเก็บ
แต่ละตัวนะฮะ <laughs> งงหน้างงเหรอ งงอะไร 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 มาถ่ายฉันทำไมวะ
ข้าวแล้วเดินทางไปเนาะ